ค่ะแล้วก็สำหรับเสียงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นเสียงของทีมประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะเป็นกิจกรรมที่บูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนของพื้นที่ตำบลย่านยาวนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีทีมผู้บริหารนะคะแล้วก็รวมไปถึงทีมจิตอาสานะคะวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะเป็นทีมชมรมอสมนะคะมากัน หนาแน่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้มีน้องๆหนูๆนะคะตัวเล็กๆนะคะซึ่งเป็นบุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะมาร่วมขบวนแห่เทียนจำนำพรรษานะคะเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะพร้อมกันนั้นเราก็ได้ร่วมรณรงค์นะคะในเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ เฝ้าระวังนะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันนะคะค่ะและสำหรับภาพกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่น่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้เราจะได้เห็นน้องๆนะคะตัวเล็กๆซึ่งเป็นบุตรหลานนะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะก็เป็นน้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆนะคะจากโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะและพร้อมกันนั้นในวันนี้นะคะก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนบ้านวังกระดีทองนะคะแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนวัดหงส์นะคะอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลย่านยาวนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้เราจะได้แห่เทียนจำนำพรรษานะคะพร้อมกับรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดไปพร้อมๆกันเลยนะคะในวันนี้ก็ น้องๆนะคะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการรณรงค์นะคะแล้วก็ชวนพ่อแม่พี่น้องต่อต้านในเรื่องของยาเสพติดนะคะในพื้นที่ตำบลย่านยาวของเรานะคะก็เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันนะคะเป็นภาพความน่ารักนะคะเป็นภาพความประทับใจนะคะซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาววันนี้นะคะเราจะได้เห็นทีมเสื้อเหลืองนะคะซึ่งเป็นทีมจิตอาสานะคะจากชมรมอสมตำบลย่านยาวนะคะวันนี้มากันหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะและพร้อมกันนั้นในวันนี้นะคะก็จะมีท่านนายกรักกี้สุขประเสริฐนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวได้นำทีมข้าราชการพนักงานลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะและพร้อมกันนั้นก็จะมีทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะวันนี้นำทีมโดยท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะวันนี้เรามาแห่เทียนจำนำพรรษาร่วมกันนะคะก็มาร่วมรณรงค์นะคะแล้วก็ปลูกฝังนะคะให้เยาวชนตัวเล็กๆนะคะได้ รู้จักนะคะในการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ได้มาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะได้มาทำบุญร่วมกันนะคะถ้าไม่ได้ติดธุระอะไรนะคะเราก็ไปร่วมขบวนแห่เทียนจำนำพรรษาร่วมกันนะคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนำทีมโดยท่านนายกรักกี้สุขประเสริฐนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะในการสร้างกิจกรรมดีๆนะคะในพื้นที่ตำบลย่านยาวค่ะและทีมชมรมอสมตำบลย่านยาวนะคะวันนี้มากับ ชุดทีมจิตอาสาด้วยเสื้อสีเหลืองนะคะก็วันนี้มากันเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะก็เป็นความเข้มแข็งนะคะของพื้นที่ตำบลย่านยาวเราบูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนนะคะวันนี้ก็ได้มาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะได้มาทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ได้ปลูกฝังนะคะให้เยาวชนตัวเล็กๆนะคะซึ่งเป็นบุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวนะคะได้ตระหนักนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะแล้วในวันนี้นะคะก็ได้มีท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้มาอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็มาดูแลความปลอดภัยในขบวนแห่เทียนของน้องๆด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณไปถึงสถานีตำรวจภูธรตำบลย่านยาวนะคะและเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นเสียงของทีมประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะวันนี้ทีมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวนะคะได้เชิญชวนคณะครูนะคะนักเรียนในโรงเรียนนะคะในเขตพื้นที่ตำบลย่านยาวนะคะแล้วก็รวมไปถึงทีมผู้บริหารนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวข้าราชการพนักงานลูกจ้างนะคะมาร่วมแห่เทียนจำนำพรรษานะคะและพร้อมกันนั้นก็จะได้ร่วมรณรงค์นะคะในการต่อต้านยาเสพติดไปพร้อมๆกันนะคะและนอกจากนั้นนะคะในวันนี้เราก็ได้เดินแห่เทียนจำนำพรรษานะคะแล้วก็รณรงค์นะคะการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีน้องๆจากโรงเรียนบ้านวังกระดีทองนะคะต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ที่ได้นำน้องๆนะคะมาร่วมขบวนแห่เทียนจำนำพรรษาแล้วก็รณรงค์ร่วมกันในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนวัดหงส์นะคะท่านผอ.โรงเรียนวัดหงส์และคณะครูทุกท่านเลยนะคะขอขอบคุณท่านประธานอสมตำบลย่านยาวนะคะแล้วก็รวมไปถึงอสมตำบลย่านยาวทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้ก็ได้เห็นทีมเสื้อเหลืองนะคะมาในทีมชุดจิตอาสานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกภาคส่วนในพื้นที่ตำบลย่านยาวที่ได้มาบูรณาการร่วมกันนะคะแล้วก็ได้มาร่วมสร้างกิจกรรมดีๆร่วมกันในวันนี้นะคะแล้วก็เราจะได้ไปถวายเทียนร่วมกันนะคะกับวัดทั้งสี่วัดในเขตพื้นที่ตำบลย่านยาวนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทำบุญร่วมกันค่ะ
กำแพงบุญทำบุญเถิดนา ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิดแก่เรา มันทำความดี ความดีจะอยู่คู่เรา หลุดพ้นจากความมองเศร้า ที่พาให้เรามืดมน สร้างกำแพงบุญทำบุญเถิดนา ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิดแก่เรา มันทำความดี ความดีจะอยู่คู่เรา หลุดพ้นจากความมองเศร้า ที่พาให้เรามืดมน เราต่างก็ร้องขอ ขอเป็นคนสมหวัง เราต่างก็ชิงชังที่จะเสียใจ คิดเห็นแก่ตัว ทำเพื่อตัวเป็นใหญ่ กอบโกยเก็บไว้จนตาย เอาไปไม่ได้สักอย่าง
ดอกบัวดอกหนึ่ง พึงใจไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า มีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขา แต่เจ้าก็คือดอกบัว ด้วยความ สัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัว ไม่ยึดติดในตมชั่ว ขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมา สัมพุทธองค์